ทุกคนครับเมื่อวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมานะครับมีประวัติการอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับวงการวัสดุก่อสร้างหรือวงการคนสร้างบ้านก็คือราคาปูนครับปรับขึ้นถุงละ ยี่สิบ บาทครับทุกคนแล้วปรับขึ้นเนี่ยไม่ใช่ปรับขึ้นแค่บางแบรนด์นะครับแบรนด์ใหญ่ๆแต่ว่าปรับขึ้นทุกแบรนด์ครับแล้วก็ปรับขึ้น ยี่สิบ บาทจริงๆนะคือราคาครับแต่ก่อนเนี่ยปูนถุงเขียวแบบนี้ครับผมจำได้เลยราคาเนี่ยไม่ถึงร้อยนะเก้าสิบกว่าๆเก้าสิบปลายๆแต่ตอนนี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทครับทุกคนคือแพงมากๆแล้วก็แบรนด์ล่างครับก็กลายมาเป็นราคาพรีเมียมพอแบรนด์ที่เป็นพรีเมียมเนี่ยก็เป็นแบบซูเปอร์พรีเมียมไปนะครับซึ่งทำให้ราคานี้ครับมันส่งผลในเรื่องของภาพรวมของอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างเลยนะครับซึ่งในราคานี้ครับสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงต่อมาก็คือในเรื่องของวัสดุอื่นๆครับมันจะขึ้นตามหรือเปล่าซึ่งผมตอบตรงนี้แบบง่ายๆสั้นๆเร็วๆเลยนะครับว่าแน่นอนครับขึ้นตามแน่นอนอย่างเช่นครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ปูนนะครับคุณบอกว่าเอ้ยผมเป็นอาคารใหญ่ครับไม่ได้ใช้ปูนครับแต่ว่าใช้คอนกรีตครับคอนกรีตขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก่อนคุณอาจจะเทปูน strength สองร้อยเนี่ยคุณอาจจะเทประมาณสักพันปลายๆเดี๋ยวนี้พันปลายๆไม่ได้แล้วต้องเป็น สองพัน กว่าๆ สองพัน กลางๆไปแล้วนะครับราคาก็แล้วแต่ตามพื้นที่เลยแต่ว่าปรับขึ้นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนผงหรือปูนที่เป็นปูน mix ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปูนผงปูน mix ขึ้นแล้วและสินค้าอื่นๆที่ใช้คอนกรีตก็จะขึ้นตามในเวลาสั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระเบื้องหลังคาที่เป็นกระเบื้องหลังคาคอนกรีตนะครับหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่เป็น smart board smart board บล็อกต่างๆครับรั้วบ้านต่างๆอะไรก็ตามที่มีคอนกรีตผสมอยู่ในนั้นครับมันจะทำให้ราคาสูงขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องดูในตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครกำลังสร้างบ้านอยู่ในตอนนี้ครับช่างที่เขาสร้างอยู่เนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในเฟสไหนครับแล้วเขารับค่าแรงแบบไหนคุณควรจะต้องดูเขาดีๆถามเขาดีๆครับว่าแล้วสินค้าราคาที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีผลขนาดไหนเขาจะหนีงานเราไหมครับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรต้องคำนึงไว้ด้วยและก็ใครที่กำลังคิดจะสร้างบ้านในตอนนี้เนี่ยก็คุณก็ควรจะต้องดูช่างที่พอจะมีกระแสเงินสดสายป่านนิดนึงครับไม่ใช่ว่าเขารับเงินไปซื้อของเสร็จปุ๊บพอเงินหมดปุ๊บเขาหนีเลยแบบนี้เนี่ยบางทีอาจจะมีปัญหากับเราได้นะครับเพราะฉะนั้นควรจะใช้ช่างที่มีลักษณะของบริษัทมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นในยุคสมัยนี้นะครับแต่ในความโชคร้ายนะครับก็ยังมีความโชคดีอยู่ก็คือในเรื่องของราคาเหล็กครับตอนนี้เนื่องจากสหรัฐเนี่ยเขาขึ้นกำแพงภาษีกับจีนนะครับทำให้เหล็กของจีนเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในโซนฝั่งอเมริกาได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะไหลมาก็คือไหลมาบ้านเรานั่นเองครับทำให้ตอนนี้ครับเหล็กก็จะเป็นราคาขาลงนะครับก็จะมาถัวกับราคาพวกปูนพวกอิฐต่างๆนะครับทำให้ราคาบ้านของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สูงไปในตอนนี้แต่แน่นอนครับในเรื่องของสงครามราคาเนี่ยอาจจะอยู่แค่ประมาณหนึ่งนะครับเมื่อไรก็ตามที่เหล็กราคากลับเป็นขาขึ้นนะครับประกอบกับราคาของปูนที่ดูไม่มีแนวโน้มที่จะลงแล้วนะครับแนวโน้มของวัสดุต่างๆมีแต่แนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นอย่างเดียวเนี่ยผมก็คิดว่าราคาบ้านครับในช่วงของปลายปีนี้นะครับหรือ quarter สามเนี่ยก็อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะสร้างบ้านตอนนี้เนี่ยผมว่า สร้างไปเลยครับเพราะว่าไม่มีถูกกว่านี้แน่นอนนะครับรวมถึงครับการเลือกวัสดุเนี่ยผมก็ยังแนะนำอยู่ดีถึงแม้วัสดุจะมีการปรับตัวราคาสูงขึ้นนะครับถังน้ำต่างๆก็มีการปรับขึ้นไปจากเม็ดพลาสติกนะครับท่อน้ำต่างๆก็มีการปรับขึ้นไปแล้วแต่ผมว่าการที่เราจะใช้สิ่งนี้ว่าราคาแพงมาเป็นข้ออ้างว่าเฮ้ยแบบนี้เราควรจะเลือกแบรนด์ที่มันราคาถูกลงหรือเปล่าเลือกแบรนด์ที่มีคุณภาพด้อยลงมาจากจีนแบบนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเลือกอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในมาตรฐานนะครับก็คือคุณจะเลือกปูนที่มันราคาถูกลงก็ได้นะเพียงแต่ว่าปูนนั้นเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานมอกคุณจะเลือกถังน้ำที่มันถูกลงก็ได้นะแต่ว่าถังน้ำนั้นก็ต้องผ่านมอกเช่นเดียวกันคุณไม่ควรจะเลือกอะไรที่มันแบบถูกเกินจริงนะครับไม่เช่นนั้นนะครับบ้านของเราเนี่ยอาจจะมีผลในระยะยาวนะครับแล้วก็อาจจะทำให้การที่เราอยู่บ้านของเราเนี่ยไม่ได้มีความสุขเหมือนกับที่มันควรจะเป็นนั่นเองครับก็ฝากเอาไว้สั้นๆง่ายๆนะครับว่าตอนนี้ราคาวัสดุหรือราคาสินค้าอุปโภคบริโภคตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นขาขึ้นกันเกือบทั้งหมดแล้วนะครับเราควรจะต้องวางแผนเรื่องของการเงินในการสร้างบ้านของเราให้ดีนะครับวางแผนในการเลือกช่างผู้รับเหมาให้ดีวางแผนในการเลือกวัสดุให้ดีครับและบ้านของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นบ้านที่ยังมีคุณภาพอยู่ครับ